เปลี่ยนฟันเรียบร้อยครับ เหล็กฟอส เหล็กฟอส นี่ เป็นยังไงครับ โอ้ จวดๆ เลยทีนี้ สบายหูหน่อย จวดจ้าดเลย มาดูฟันเก่า นี่
ฟันไม่หมดครับ น็อตมันหมด เลยเปลี่ยนฟัน
หมดแล้วเนี่ย หมดหรือยังในขนาดนี้น่ะ
อาชู ฮะ ไม่ได้หมดหรอก น็อตหมด
หมดแล้วนี่ อะ ดีนะนี่ที่เจอดินอ่อนน่ะ ถ้าดินเหนียวนี่
เดี๋ยวตรงนั้นแหละ โอ้
ขุดยาก ดูน็อต ดูน็อต นี่ โอ้ ฟันนี้ใส่ตั้งแต่ตาไทยอยู่เขาดินเหนือนู่นนะ ใช้ได้นานอยู่นะ เหล็กฟอสนี่แหละ เหล็กฟอสเหมือนกันแบบนี้เลยนี่ ตัวนี้มันเป็นเหล็ก ไม่ใช่เหล็กหล่อได้ เหล็กปั๊ม เหงือกโคมัสุ เหงือกโคมัสุมันจะโค้งๆ ตรงนี้ครับ นี่ มันจะเว้าข้าง
เอาอีกทีมันยังเป็นเหลี่ยมอยู่
ฮะ อะไร อะไรนะ
หาที่เข้าห้องน้ำยาก คนเต็มหมด
คนเลี้ยงวัวเยอะเนาะ ก็ไปอยากได้เนี่ยนะ ขุดหลุมนี่ ใต้รถนี่ <laughs> พี่เติมน้ำมันวันเท่าไหร่นะ
ยังไม่รู้เลย เขามาส่งไทยก็เติมนั่นเลย ประมาณ
บ่
10 ถังนะ
10 ถัง
ครับ
10 ถัง 10 ถังนี่บ่ 5,000 ไม่ ปกติเติมเท่าไหร่
ปกติเติม 7
7
6 กับ 7
6 7
แล้วแต่
ใช่ไหม กินกว่าปะ
รุ่นนี้กินอยู่แล้ว
ทำไมก้นตรงโค้งนั้นทำไมมันใหญ่แท้ ตรงโค้งนั้นก้นอย่างใหญ่เลย
ก็วัดดูเอาเลย
ก้นมันใหญ่เกิน แล้วพื้นที่นาเขามันก็หมด เห็นไหมดินเยอะ
ก้นใหญ่มาก
มันคือปริมาณดินเราขึ้นมา
นี่ถ้าก้นถึงแค่ไอ้ที่เราตีลงมาเนาะ
เสร็จเร็วอยู่
เสร็จแป๊บเดียวแหละ
แล้วจุดนี้ก็ประมาณนี้เลยนี่เอาไว้กลาง
มันใหญ่เกิน
แค่นี้เลย
ปกติ ที่ฟังเสร็จพอดี นี่มันก้นใหญ่
ลุยต่อครับ เติมเชื้อเพลิงเสร็จแล้ว น้ำมันวันละ 4,000 ครับ เต็มถังน่าจะได้2 วัน เพราะว่า 4,000 ได้อยู่ประมาณครึ่งถัง เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์ชูเขา ปัด slope ตรงโค้งหน่อย เป็นจุดที่ยากมากครับตรงโค้งเนี่ย อาจารย์ลงที่ต้มหน่อย เอ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยปั่นหน่อยปั่นหน่อย ดังเหมือน อะไรปีน เหมือนมันปีนครับ ล้อนำ มันหย่อนข้างหนึ่ง เอ้ยโอ้ เกือบเกือบเกือบ ผมขึ้นไปขับเมื่อกี้ แป๊บเดียวเองดูเหมือนจะป่องแล้ว <laughs> เนี่ย สายตาดีมากเลยอาจารย์ชู นะ ถ้าให้ผมขุดนี่ป่องแน่นอนเลยนั่น ช่วงนั้นแหละ เย้ ไปฟันใหม่ครับ จวดจวด โอ้ จวดดีแท้ โอ้เขาตั้งลำใหม่แล้วครับ นี่ จานชูเขาตั้งลำแบบนี้ครับ ตรงโค้งครับ เออ จะเรือ คนไม่มีประสบการณ์ คนไม่ผ่านประสบการณ์มาก็จะยากตรงโค้งนี่แหละ วันนี้มาช่วยทอยครับ ดินโค้งนี้ น่าจะเยอะครับ นี่ถ้าเจอดินแข็งนี่บอกเลยว่าเปลืองน้ำมันกว่านี้ครับ อันนี้ดินถือว่าขุดง่ายนะครับ ปืดๆเลย นี่ โอ้ ตักเดียวรู้เรื่องเลย ดินหมดเร็วครับ โอ้ ยังไงครับ ผู้ควบคุมงาน เป็นไง ง่ายไหม ฮะ
ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ
ง่ายไหม
ไม่ค่อยไม่ง่ายครับ
ง่ายดูเขาทำอ่ะง่าย แต่พอขึ้นไปอ่ะยาก ไอ้ช่วงโค้งนะครับมาดู ตอนโค้งเขาจะทำยังไง ไหนตีนอ๋อนู่น
น่าตัดตรงมาถึงนี่นะใช่ไหม ตีนขามัน
ตีนอยู่นู่นครับ มาดูช่วงโค้งครับ โอ้ จานชูอุ้ม
มันก็น่ากลัวอยู่ สงสาร
เนี่ยพุงกีเนี่ยชอบนี่ โอ้ดินเยอะเลยครับ ฝั่งโน้นล่ะจะเอื้อมถึงไหมนั่นนะ มองเขาทำมันง่ายครับแต่พอขึ้นไปขับแล้วมันยาก มือเลี้ยง control นี่ต้องแบบ ว่ามัน ต้องแบบ นิ่งพอ ดินเปียกครับต้องเอาออกดินเปียกใส่ข้างไม่ได้หรอก มันจะสไลด์ ดูจานชู จะทำมุมครับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่มุมครับทำโค้งครับตรงนี้ เอาครับมาดูครับ ช่วงนี้แหละ ช่วงโค้งเป็นช่วงที่ ยากสุดๆเลยครับ สำหรับหลายๆท่านที่ไม่เคยขุดคลองหรือว่าเคยขุดห้วยเก่านะครับ นี่มาดูครับ ช่วงนี้ เขาเรียกว่าต้องใช้ ฝีมือครับ ต้องคลาสสิกครับ <laughs> อ๋อดูสูตรไว้ครับดูสูตรไว้เป็นแนวทางครับ นี่ เขาทำยังไงครับ ถึงจะได้โค้งดีๆ ต้องคนมีศิลปะครับ ปึ๊บ อ๋อ อย่างที่ผมบอกนะครับดูเหมือนง่ายครับ แต่ว่า พอขึ้นไปในเก่งแล้วก็ มือไม่นิ่งพอมันก็จะไม่ได้ครับการปัดบางๆเนี่ย ดูเหมือนเขาทำง่ายมากเลยนะ
ไว้ตรงนี้ทำตีนไว้ก่อนเลยโค้งใช่ไหม
ฮะ
ทำตีนไว้ก่อน แนว ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวต้องเข้ามาอีก
ไม่เป็นยังไงน่ะ
อะไร
รุดแล้วน่ะ
<coughs> ไหน
ไม่ตรงหรอก ก็มันร่วมตรงนี้มุมนี่แหละ
นี่
ครับ
มันน่วมมุมนี้ดิ ค่อยๆเต่งค่อยๆขยับไปเรื่อยครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้จมหรือเปล่าวะ ตรงนี้น่วมครับ โอ้โดนขี้ต้มนี่ ขี้ตมขี้ตม เริ่ม เป็นไงพี่พอทำได้ไหม ฮะ ทำได้ไหม
ก็ต้องไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆวายไปเรื่อยได้ไง
ครับ
มันต้องรีบไปดิจะไปเรื่อยได้ไง
ครับ ไม่ตอนแรกก็ให้เรื่อยๆก่อนพอมันกินแล้วก็ค่อยไปเลย
เหรอ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้จะเป็น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างโค้งแล้วครับ วันนี้จันชูกำลังเกียร์ทางเพื่อจะเดินไปข้างหน้าครับ ติดตามชมกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ